สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนายโยและก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทาย เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดนะคะ ในข่าวสารที่ไปติดตามมาเนาะวันนี้ก็ได้ไปดูนะคะ ที่คนเชียงใหม่ออกมาแถลงการนะคะว่าเขาไม่ยินดีต้อนรับนะคะ ในที่จะไปปราศัยหรือว่าไปจัดกิจกรรมที่ที่เชียงใหม่นั่นแหละค่ะเนาะในการที่เขาจะไปพูดถึงการนะคะสิทธิเสรีภาพหรือว่าประชาธิปไตยอะไรของเขาก็แล้วแต่ในในส่วนที่เขาจะไปกันนะคะ ของพรรคพรรคหนึ่งเนาะแล้วทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมาชี้แจงว่าไม่อยากให้สังคมของคนเชียงใหม่ หรือว่าของคนในประเทศไทยเนี่ยแตกแยกไปมากกว่านี้ เขาเลยมีหนังสือนะคะแถลงการแล้วก็ร่วมกันพูดบอกไม่อยากให้มาจัดที่ตรงนี้นะคะว่าเอมันจะเป็นการยุยงนะคะให้คนแตกแยกมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นการที่จะเสี่ยงในข้อหาหลักหลักๆคือหลักใหญ่ของของประเทศเลยว่างั้นเถอะก็คือความมั่นคงของประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะโดยการที่จะไปเอแบ่งแยกดินแดนนี่แหละค่ะแล้วก็มาตราสามสถาบันหลักของเรานี่แหละค่ะก็คือกลัวว่ามันจะมีปัญหาในด้านนั้นเนาะเพราะว่าจากที่เราติดตามมาอยู่แล้วเนาะนะคะศาลรัฐธรรมนูญก็เคยวินิจฉัยแล้วก็ตัดสินไปแล้วว่าหากยังมีการกระทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ก็ให้ถือว่าเป็นการคิดล้มล้างการปกครองใช่ไหมคะทุกคนที่ติดตามนะคะคือเราอยากให้คนไทยนะคะ ตื่นตัวและก็มองดูเหตุผลในการกระทำของเขาเหล่านั้นว่ามันทำให้สังคมแตกแยกไหมเพราะในส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยเรารักเราชอบใครก็ได้นะคะ คือความรักความชอบของคนเรามันบังคับกันไม่ได้ แต่เราต้องดูในการกระทำของเขาว่าสิ่งที่เขากระทำอยู่นะนะคะ มันเป็นผลดีหรือผลร้ายต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา อย่าลืมว่านะคะ ถ้าเรานะคะรักคนนี้แต่อย่างอื่นที่ตามมานะมันเป็นผลร้ายกับประเทศของเรานะนะคะ ก็ไม่อยากให้สนับสนุนหรอกค่ะ เพราะว่าเราเห็นมองเห็นในอนาคตข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันมีหลายนะคะ หลายๆประเทศนะคะ อยากให้คนไทยนะลองหันกลับไปดูประเทศรอบข้างเราด้วยนะคะว่าจากคนที่เคยอยู่ตรงกลางมาตลอด วันหนึ่งเปลี่ยนใจจะไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ก็โดนถล่มกันเห็นไหมคะ บ้านเมืองก็พินาศพังยับเยินไปหมดนะคะ อยากให้คนไทยเราคิดให้ทันคิดให้ถึงเหตุการณ์นั้นค่ะ เรากลัวว่าประเทศเราจะเป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้คนไทยต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง โดยไร้จุดมุ่งหมายนะคะ โดยไร้จุดมุ่งหมาย โดยไม่มีไม่รู้ว่าจะไปที่ตรงไหน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงในชีวิตของตัวเอง ต้องเร่ร่อนนะคะ ไปอยู่ที่อื่นที่ไม่รู้จักนะคะ ต่อให้พวก คนที่ออกมาบอก คนในประเทศไทยว่าที่ที่เขาไปอยู่มันเจริญรุ่งเรืองมันพัฒนาไปไกลมาก มันเป็นอะไรที่วิเศษกับเขามากแต่อยากให้คนไทยทุกคนนะคะที่เป็นคนไทยได้รู้นะคะว่าสิ่งที่เขาพูดมาน่ะเขาเอาแต่ด้านที่เขาอยากจะให้ เห็นให้พูดน่ะออกไปว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีแต่ด้านลบๆของประเทศเหล่านั้นคนเหล่านี้จะไม่พูดให้ทุกคนที่เป็นคนไทยฟังนะคะเพราะว่าทุกประเทศมันมีทั้งด้านดีและด้านลบในตัวของมันเองนะคะ ประเทศนอกก็มีขอทาน มีความเหลื่อมล้ำนะคะมีการแบ่งชนชั้น เกิดขึ้นเหมือนเหมือนทุกที่นั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศนอกนะคะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงนะคะใน ประเทศหรือในโลกใบนี้นะคะมันไม่มีทางหรอกค่ะที่ว่าเรานะคะได้สิ่งที่ เขาประกาศออกมาแล้ว ทุกคนจะเท่าเทียมกันทุกคนจะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน แต่นะคะในสิทธิเสรีภาพของทุกๆคนน่ะ ยังไงมันก็ยังอยู่ภายใต้กฎหมาย ที่รัฐธรรมนูญกำหนดข้อกฎหมายทุกๆข้อกฎหมายให้คนทุกคนนะคะได้เคารพแล้วก็ปฏิบัติตามนั่นแหละค่ะมีทั้งกฎกติกาข้อระเบียบเยอะแยะเพราะว่าคนเรามันอยู่ในสังคมส่วนรวม เราไม่ได้อยู่แค่ตัวคนเดียวค่ะเราอยู่ส่วนรวมและไม่ใช่รวมเฉพาะประเทศไทยเราต้องรวมทุกๆประเทศบนโลกใบนี้ บนผืนโลกใบนี้แหละค่ะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันสมัยก่อนคนเราอาจจะเดินทางไปไม่ถึงกันมากแต่สมัยนี้นะคะ เทคโนโลยีมันก้าวล้ำสมัยไปมากสารพัดที่เราจะเดินทาง รอบโลกไปได้แล้วนะคะมันก็ต้องมีกฎกติกาและก็ระเบียบที่จะให้ทุกคนเคารพและปฏิบัติตามแม้แต่เรานะคะออกไปอยู่ต่างประเทศนะคะบินไปเที่ยว เราต้องทำตามกฎของเขาด้วยถ้าสมมุตินะคะ คุณบอกว่าสิทธิเสรีภาพคุณทำอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่สิทธิเสรีภาพถ้าคุณไม่มีพาสปอร์ตคุณก็ไม่สามารถที่จะออกนอกประเทศได้เห็นไหมคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าประเทศอื่นเขาได้ นั่นก็คือกฎระเบียบของเขาเหมือนกันค่ะเหมือนกันกับประเทศไทยเราเราก็มีกฎระเบียบ เขาก็มีกฎระเบียบของเขาให้เคารพนับถือนะคะ ถ้าบอกว่า เราสิทธิเสรีภาพอยากทำอะไรก็ได้ตามใจเราเนี่ยลองบินไปต่างประเทศดู แล้วไปทำสิ่งนั้นในบ้านเขาซิว่าเราสิทธิเสรีภาพอยากจะทำอะไรก็ได้ ลองไปทำซิเขาจะให้คุณทำอย่างที่คุณทำอยู่ในประเทศตัวเองทุกวันนี้ไหม นะคะบางประเทศนะคะคุณ แค่ เขียนลงในสื่อออนไลน์ พูดในสื่อออนไลน์ ถ้ามันเป็นภัยกับประเทศเขา เป็นภัยกับผู้นำเขา เขาก็พาเจ้าหน้าที่มาถึงที่ที่เราอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะ ต่อให้คุณจะปิดบังแค่ไหนว่าคุณลี้ลับแค่ไหน วันหนึ่งเขาก็จับที่ที่ที่คุณอยู่ได้นั่นแหละค่ะ เขาก็จะมาหาคุณนั่นแหละ เอาหน่วยงานสารพัดหน่วยงานมาหาคุณนั่นแหละค่ะ เพราะคุณคือ เป็นภัยต่อความมั่นคงของเขานะคะ ทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยที่ไหน หากคุณเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศนั้นๆ เขาไม่มีทางจะให้คุณทำอยู่ได้หรือพูดได้ทุกๆวันเหมือนประเทศไทยเลยค่ะนะคะ อันนี้อยากให้คนไทยเรารู้ว่าอะไรที่มัน ควรจะ เดินไปตามครรลองคองธรรมของมันน่ะนะคะ ก็ให้มันเดินตามไป ไม่ใช่ว่าจะขัดทุกอย่างด้วยสิทธิเสรีภาพของตัวเอง มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ สิทธิเสรีภาพของเราก็ต้องมองสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นเขาด้วย ว่าเราไปก้าวก่ายเขาไหม ว่าเราเอาสิทธิเสรีภาพส่วนตัวของเราเนี่ย ไปเบียดบังหรือไปทำอะไรให้ผู้อื่นเขาเสียหายไหมนะคะ เพราะว่าสังคมของเรามันต้องอยู่รวมกันค่ะ เราไม่สามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้นะคะ นอกจากว่าคุณจะมีบ้านของคุณ คุณไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่ในบ้านของคุณรอบรั้วของคุณ ปลูกข้าวปลูกน้ำทำอะไรกินเองในบ้านของคุณโดยไม่ต้องออกไปไหนเลย เพราะแค่คุณก้าวออกจากบ้านของคุณก็คือสาธารณะส่วนรวมที่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว มันต้องมีกฎกติกาที่เราต้องอยู่ร่วมกันค่ะ ถ้าวันหนึ่งไม่มีกฎกติกาไม่มีกฎหมายอะไรเลย ให้คุณคิดดูว่าสังคมมันจะอยู่ได้ไง ต่างคนต่างทำต่างคนทะเลาะกันก็ตีกันฆ่ากันสารพัดที่มันจะเกิดขึ้น เพราะมันไม่มีกฎหมายควบคุม ไม่มีกติกาควบคุม ไม่มีกฎระเบียบให้ปฏิบัตินะคะ แล้วมันจะยุ่งเหยิงขนาดไหนในสังคมไทย มันคงไม่ย้อนไป สองพัน ปีที่แล้วที่อยู่ตามโขดหินนะคะ เจอกันก็ห้ามหันกัน หันกันกินนะเห็นไหมคะ เราอย่าให้ย้อนไปเป็นอดีตแบบนั้นค่ะ เราต้องพัฒนาตัวเราและประเทศ ทุกๆประเทศเขาร่วมกันพัฒนาเพื่อจะก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่า จะจมปักให้ย้อนไปหาแต่อดีตนะคะ ในคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ คืออยากสื่อสารให้คนไทยเราได้รู้ว่าเรารักใครชอบใครสิทธิของเราจริงค่ะ แต่ต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาเหล่านั้นทำ มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราไหม เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราไหมนะคะ หรือว่าเป็นผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มพวกเขาเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ฝากคนไทยทุกคนนะคะ เนาะเป็นกำลังใจแล้วก็ออกมาปกป้องประเทศของตัวเองค่ะ อย่าให้มันเป็นประเทศเหมือนที่กำลังนะคะ พังพินาศไปหรือพังพินาศมาไม่รู้จะกี่ไม่รู้กี่ประเทศแล้วนะคะ ที่ มีการ เลือกฝั่งเลือกฝ่ายเนี่ยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ